สวัสดีครับทุกคน พบกันใหม่อีกครั้งนะครับ กับรายการเช็คก่อนเช็ค รายการสอนภาษาเช็กสำหรับคนไทยที่พำนักอาศัยอยู่ในสาธารณรัฐเช็กครับ โดยผมพบกันอีกแล้ว ป๊อปธนากรติวะวงศ์ครับ โดยโครงการนี้นะครับก็เป็นข้อริเริ่มของสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปราก เพื่อส่งเสริมให้คนไทยสามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเอง ดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถปรับตัวเข้าสู่สังคมเช็กได้อย่างดีต่อไปครับ เอาละครับ และสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขนะครับจำนวนหลักร้อยไปจนถึงหลักพันเลย แล้วเราก็ได้ใช้ความรู้ดังกล่าวเนี่ยในการถามว่าสิ่งเหล่านี้ราคาเท่าไหร่ kolik to stojí แล้วก็ได้ถามเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ว่าเบอร์โทรศัพท์ของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเรียกวันต่างๆนะครับ ในภาษาเช็กนะครับ แล้วก็การนับวันต่างๆด้วย เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มบทเรียนที่สี่ด้วยกันเลยครับ เอาละครับสำหรับบทเรียนที่สี่นี้นะครับ อย่างที่ผมเพิ่งเกริ่นนำไป เราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการนับเลขของวันต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าอย่างภาษาไทยเนี่ยเราก็มีการนับเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับพูดตัวเลขเลย โดยเราก็จะพูดว่าวันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม และวันที่สี่นะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีคำว่าที่นะครับ ซึ่งบ่งบอกถึงลำดับของวันด้วย ซึ่งภาษาเช็กก็เช่นกันครับ เราก็ในภาษาเช็กเนี่ยก็คือจะมีการพูดเรื่องลำดับนะครับ การผันตัวเลขพวกนี้ครับ เป็นการผันตัวเลขให้เป็นแบบเลขลำดับที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แทนที่จะเป็นแค่หนึ่ง สอง สาม นะครับ ภาษาเช็กเราพูด ภาษาเช็กเนี่ยพูดยังไงกันเดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมกันเลยครับ โอเคนะครับ ที่หนึ่ง první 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 ที่สอง druhý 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 ที่สาม třetí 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 ที่สี่ čtvrtý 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 ที่ห้า Pátý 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 ที่หก Šestý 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 ที่เจ็ด Sedmý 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 ที่แปด Osmý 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 ที่เก้า Devátý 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 ที่สิบ Desátý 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 โอเคนะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตนะครับว่าตัวท้ายเนี่ยครับก็คือจะมีคำว่าตี้ต่อท้ายนะครับ แต่ก็ เอ่ออาจจะไม่เหมือนกับตัว เหมือนกับแค่ตัวเลขแล้วก็ตี้ต่อท้าย แต่ถ้าฟังดูจริงๆนะครับ บางคำก็จะเปลี่ยนไปด้วย เดี๋ยวเรามาลองฟังตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด เลยครับ Jedenáctý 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 สิบสอง Dvanáctý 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 สิบสาม Třináctý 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 สิบสี่ Čtrnáctý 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 สิบห้า Patnáctý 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 สิบหก Šestnáctý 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 สิบเจ็ด Sedmnáctý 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 สิบแปด Osmnáctý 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 สิบเก้า Devatenáctý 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 ยี่สิบ Dvacátý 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 ต่อมานะครับ ยี่สิบเอ็ด Dvacátý první dvacátý první dvacátý první ยี่สิบสอง Dvacátý druhý dvacátý druhý dvacátý druhý ยี่สิบสาม Dvacátý třetí dvacátý třetí dvacátý třetí ยี่สิบสี่ Dvacátý čtvrtý dvacátý čtvrtý dvacátý čtvrtý ยี่สิบห้า Dvacátý pátý dvacátý pátý dvacátý pátý ยี่สิบหก Dvacátý šestý dvacátý šestý dvacátý šestý ยี่สิบเจ็ด Dvacátý sedmý dvacátý sedmý dvacátý sedmý และที่สิบแปดนะครับ Dvacátý osmý dvacátý osmý dvacátý osmý ที่ยี่สิบเก้า Dvacátý devátý dvacátý devátý dvacátý devátý ที่สามสิบนะครับ Třicátý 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 และที่สามสิบเอ็ด Třicátý první třicátý první třicátý první เอาละครับ แล้วเราก็ได้เรียนลำดับที่นะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดแล้วนะครับในภาษาเช็กนะครับ ที่เราต้องเรียนลำดับที่ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกแล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะเรียนการนับวันที่กันนะครับ โดยการนับวันที่ว่าวันนี้วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ในภาษาเช็กนะครับ ภาษาเช็กเขาก็จะเรียกว่า Kolikátého je dnes Kolikátého je dnes Kolikátého je dnes นะครับ แล้วเวลาเราตอบเนี่ยครับ เราก็จะต้องเอ่อผันลำดับที่เราเพิ่งเรียนมานะครับ เราก็เติมโฮข้างหลังนะครับ หรือไม่ก็เอโฮข้างหลังนะครับ เช่นจาก první ลำดับหนึ่งก็จะเป็น ถ้าเราจะพูดว่าวันที่หนึ่งก็จะเป็น prvního นะครับ วันที่สองจากลำดับที่สองเฉยๆ druhý เราก็จะเรียกว่า druhého นะครับ และสามนะครับ จากที่เราเรียกลำดับที่เป็นที่สามนะครับ třetí ถ้าเราจะพูดว่าวันที่สามเราก็จะพูดว่า třetího ครับ งั้นเดี๋ยวเราลองมาทบทวนข้างล่าง ทบทวนกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆเห็นวันที่ตรงนี้ไหมครับ อืม วันที่สิบนะครับ วันที่สิบเนี่ยเราก็จะเริ่ม ถ้าเวลาเราจะตอบวันที่สิบเนี่ยครับ เราก็จะเริ่มคิดในหัวก่อนเลยว่าที่สิบ คำว่าลำดับที่สิบภาษาเช็กคืออะไรนะครับ ลำดับที่สิบภาษาเช็กคือ desátý นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตอบว่าวันที่สิบเราก็จะตอบเลยว่า desátého นะครับ desátého อืม โอเค เก่งมาก งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูอีกวันหนึ่งนะครับ สมมุติว่าวันนี้วันที่ Kolikátého je dnes Dnes je วันที่ สิบหก เราก็จะตอบว่า šestnáctého นะครับ šestnáctého อืม เก่งมาก แต่ที่ที่เราต้องสำคัญนะครับ ที่เราต้องจำไว้นิดนึงก็คือถ้ามันเป็น ยี่สิบ ขึ้นไป อันนี้เราก็จะมีเป็นสองคำละนะครับ ก็คือคำว่า ยี่สิบ แล้วก็ลำดับที่ ยี่สิบ แล้วก็เป็นลำดับที่ตัวท้ายต่อมานะครับ เช่นอย่างตัวอย่างนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย เราก็จะต้องเริ่มดูก่อนนะครับ ยี่สิบสาม เนี่ยที่เราเพิ่งเรียนไปลำดับที่ ยี่สิบสาม ภาษาเช็กว่ายังไง ภาษาเช็กก็คือ dvacátý třetí นะครับ และเวลาเราผันเนี่ย เราก็จะผันเป็นโฮทั้งสองตัวเลย ก็คือ dvacátého třetího dvacátého třetího นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ อย่าลืม ไม่งั้นเดี๋ยวคนเช็คอาจจะงงมาก อาจจะงงได้นะครับ เวลาเราจะพูดวันที่เนี่ย เราก็จะต้องตามคำว่าโฮลงท้ายครับ โอเคครับ เรามาเรียนเรื่องลำดับที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเรียนเรื่องวันกันบ้างนะครับ โดยวันเนี่ยครับ ภาษาเช็กก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ pondělí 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 วันอังคาร úterý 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 วันพุธ středa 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 วันพฤหัส čtvrtek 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 วันศุกร์ pátek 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 วันเสาร์ sobota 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 และวันอาทิตย์ neděle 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 เมื่อกี้เป็นเรื่องเรื่องวันกันแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะถามว่าในวันนี้ในวันจันทร์ในวันอังคารเราทำอะไรกันบ้างเนี่ยครับ เราก็จะตอบจะต้องมี preposition นะครับ จะต้องมีคำลงข้างหน้าก่อน f f ที่แปลว่าข้างในนะครับ เช่นวันจันทร์ก็จะเป็น v pondělí v pondělí v pondělí ต้องครับ วันอังคารก็จะเติม f ข้างหน้าอย่างเดียวเลยเป็นเอ่อ v úterý v úterý v úterý แต่ถ้าวันพุธจะมีเปลี่ยนนิดนึงครับ จาก středa ก็จะเป็น v středu v středu นะครับ วันพฤหัสก็จะเป็น v čtvrtek v čtvrtek ครับ แล้วก็วันพุธวันศุกร์ก็คือจาก pátek ก็ v ข้างหน้าเลยง่ายๆ v pátek v pátek และวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็ต้องจำนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าเราจะถามว่าในวันเสาร์ในวันอาทิตย์เราก็จะต้องผันรูปนิดนึงครับ จาก sobota ก็จะเป็น v sobotu v sobotu และจากวันอาทิตย์นะครับ neděle ก็จะเป็น v neděli v neděli v neděli โอเคครับอืม โอเคนะครับ และยินดีแล้วก็เข้ามาสู่ช่วงเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประเทศเช็กนะครับ แล้วก็ภาษาเช็กด้วย วันนี้เราก็ได้เรียน เรื่องการนับวันที่แล้วนะครับ เราก็เรียนการนับวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเกร็ดความรู้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ต้องระวังนะครับในการในการเรียกวันที่นะครับ ที่ผมได้กล่าวไปตอนต้นนะครับ ก็คือในการเรียกวันที่เนี่ยเราก็จะเป็นลำดับที่นะครับ แล้วก็ตามด้วยโฮ เช่นเป็นวันที่หนึ่งก็จะเป็น prvního วันที่สองก็จะเป็น druhého วันที่สามก็จะก็จะเป็น třetího ที่เป็นอย่างนั้นที่เราต้องระวังเนี่ย เพราะว่าถ้าเราพูดผิดเนี่ยครับ คนเขาอาจจะเข้าใจเป็นเดือนเลยก็ได้ เพราะว่าในการนับเดือนของภาษาเช็กนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนกันในอาทิตย์หน้านะครับ เขาก็จะสามารถเรียกเป็นเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สามก็ได้นะครับ โดยถ้าเขาเรียกคู่กับวันเนี่ย ตัวเดือนเนี่ยครับก็จะไม่ผันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันที่หนึ่งเดือนหนึ่ง ภาษาเช็กก็คือจะใช้คำว่า prvního první prvního první první นะครับ และถ้าเป็นสองวันที่สองเดือนสามเขาก็จะใช้คำว่า druhého třetí druhého třetí นะครับ จะสังเกตว่าเฉพาะวันเนี่ยเขาจะต้องเติมโฮข้างหลัง แต่ถ้าไม่เติมโฮข้างหลังเนี่ย ก็คือจะแปลว่าเดือนที่เลยทันทีนะครับ ถ้าอยู่ใช้หลัง การนับวันครับ เอาละครับ วันนี้เราจะเห็นว่าเนื้อหาหนักแน่นมากเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เรียนมาถึงสาม episode แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้ถ้าคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าท้อใจหรือเหนื่อยนะครับ ก็ค่อยๆกลับไปเรียน episode ก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้นะครับ ทบทวนไปเรื่อยๆนะครับ โดย episode นี้นะครับเราก็ได้เรียนไปแล้วนะครับ เรื่องวันที่แล้วก็วันต่างๆ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ทั้งเจ็ดวันเลย งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทบทวนบทเรียนกันนะครับ โดยคำถามแรกของผมนะครับก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับ Kolikátého je dnes Kolikátého je dnes ครับเราลองดูวันข้างล่างนะครับว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ โอเค ข้อแรก Dvacátého ข้อสอง Desátého หรือข้อสาม Dvacátý เอาละครับและถูกต้องนะครับ คำตอบก็คือข้อหนึ่ง Dvacátého เอ๊ะหลายคนอาจจะถามว่า อ้าวครูป๊อปก็เพิ่งเรียนกันเองว่าคำว่าลำดับที่ ยี่สิบ เนี่ยคือ dvacátý ก็ต้องเป็นข้อสามสิทำไมต้องเป็น dvacátého ด้วย นั่นก็เพราะว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องวันไงครับ เรื่องวันที่เนี่ย เราก็ต้องอย่าลืมเติม ho เข้าไปข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบ ก็จะกลายเป็น dvacátého นะครับก็เดี๋ยวขอขออีกคำถามหนึ่ง ขออีกคำถามหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ Kolikátého je dnes อ่าคำถามเหมือนเดิมเลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ ดูวันข้างล่างนะครับ ข้อหนึ่ง Třináctého ข้อสอง Třetího หรือข้อสาม Třináctý ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก และคำตอบก็คือ ข้อหนึ่งครับ Třináctého อ่าวันที่ สิบสาม อันนี้ก็ ขอว่าหวังว่าทุกคนนะครับจะพอตอบข้อนี้ได้นะครับ หลังจากที่เราตอบคำถามก่อนหน้านี้แล้ว เอาละครับ วันนี้เราก็เรียนกันเยอะมากนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ พยายามฝึกนะครับ ทุกวันเวลาเราตื่นเช้าขึ้นมา ดูปฏิทินแล้วเราลองถามเลยถามกับตัวเองเลยว่า Kolikátého je dnes นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เราก็ตอบเองเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ อะไรก็ว่าไปนะครับ ก่อนจบนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปรากนะครับ ที่เป็นผู้ ริเริ่มโครงการดีๆ ที่มีประโยชน์เช่นนี้ครับ เอาละครับทุกคนพบกันใหม่อาทิตย์หน้า Děkuju a nashledanou สวัสดีครับ